เอาไอติมอะไรกัน
เอาไอติมอันอันนี้ ดูนี่ก่อน
ครับเบียร์เบียร์ไหนครับ
มิลลี่ขี้โมจิอะไรเมลลี่ขี้โมใหญ่อะ จะเอารสนี้ นมโมจินมครับโมจินมค่ะ
อ้าวบาย
บิ๊กไม่ใช่โมจินมแต่บิ๊กคือโมจิอะไรก็ไม่รู้
พื้นเละหมดเลย
โมจิโมจิโมโมจิบูเลลี่ โมจิ
ของน้องบีเป็นไรโชว์เพื่อน
เป็นโมจิครับ
โมจิมิลกี้นะครับ นี่
อ่ะช้อนไปไหนโอ้ช้อนนี้
ของน้องบิ๊ก
เอืออ่ะเอือ
เป็น บลูเบอร์รี่
บลูเบอรี่ออสไต
บลูเบอร์รี่ชีสเค้กนะครับ ของเนสเล่โอ้โห
แกะเลยให้หน่อยไม่เดี๋ยวเอามาเลยพี่แกะให้
น่ากินมากอ่ะ โอ้ นี่
แกะยากเลย ชีจม
โมจิมิลกี้ของวอ
อ่ะดูอย่าเพิ่งบิ๊กอย่าเพิ่งกิน
ของวอ เป็นอย่างนี้เลยโอ้โห
ใส่ทะลักเล
ไส้ทะลักเลยเอาเอาออกมาเลยครับ
ย อ่ะเดี๋ยวผมจิ้ม
เอาออกมาเลยอ่ะ
แม็ก
ปึ๊บ นี่ อ่า มาเลย โอ้โห ถือดีนะหล่น บิ๊กถือดีสองมือครับ
ได้เมสซี่
โอ้โห นี่ครับ
เพื่อนๆครับดูอันนี้ผมตักได้
อือหือ
ยม
อ้าว พี่แม็กได้ไอติมอะไรมา
ไอติมอิชิตัน
ฮะ โอ้โห อิชิตันเลมอนกรีนที บิ๊กบิ๊กอร่อยไหม นี่นะครับบลูเบอร์รี่ชีสเค้ก โอ้โห นี่ อ่า
อร่อย
อร่อย นี่ เปรี้ยวปุยมุ้ย
อยากอยากเข้ากล้องอยากเข้าใกล้กล้อง
อันนี้เปรี้ยวปุยมุ้ย นี่ อันนี้นี่ บี โอ้โห ยืดอย่างนี้เลย บี ยืดอย่างนี้เลยใช่ไหม ยืด โอ้โห นี่
ตักยากด้วย
โมจิมิลกี้ยืด อือหือ เอา
อื
เอาอืม
ม อืมอร่อย
เปรี้ยวเปรี้ยวปุยมุย
เปรี้ยวเกินปุยมุ้ย ผมเป็นโจร
อ้าว น้องบีเป็นโจร น้องบิ๊กเขาเป็นตำรวจ อ้าว อันดับแรก เดี๋ยวเราให้โจรไปแอบก่อน อ้าว โจรไปแอบเลย
นับหนึ่งถึง
นับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง
สามสิบก็ได้นะสามสิบ
สอง สาม
ไม่ควรสามสิบ
สี่ ห้าหก
สองสาม
เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเลย ไปแล้วตำรวจ ไปแล้ว เอ้ย เอ้ย โอ้โห ต่อสู้กันดุเดือดมาก
แอบอีกแอบด้วยแอบด้วย
โอ้โห โอ้โห ต่อสู้กันดุเดือดมาก โอ้โห โอ้โห
วางมดไม่เจอวางมด
ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจวิ่งหลบ ตำรวจกลัวโจร ตำรวจกลัวโจร เอาไปแล้ว ไปแล้ว เอ้ย เอ้ย เอาเลย วันนี้จะจับโจรได้หรือเปล่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย โจรมันสู้ โจรมันสู้ เอ้ยเอ้ย โจรสู้ โจรสู้ โอ้โห ดูเดือด โอ้โห ดูเดือด โจรสู้ โอ้โห โจรมันไม่กลัว ไม่กลัวน้ำเลย โอ้โห โจรมันไม่กลัวน้ำ โอ้ สู้ดูเดือด สู้ดูเดือดมาก โอ้ ยิงขึ้นฟ้าด้วย มียิงขึ้นฟ้าอีก เอา ตำรวจหนีโจร เอาแย่แล้ว ตำรวจหนีโจร ตำรวจ มา ตำรวจมาแล้ว ตำรวจมาแล้ว เอ้ย เอาแล้ววะ เอ้ย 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 ตำรวจต้องสู้ ต้องจับโจรให้ได้ สไลด์ลงมาเลย สไลเดอร์ลงมาเลย เออ สไลเดอร์ลงมา เอาสู้สู้ ตำรวจ เอาแล้ว ตำรวจสู้แล้ว เอาแล้ว โจรแอบ โจรแอบเข้ามุมต้นไม้ครับ โจรแอบเข้ามุมต้นไม้อ้าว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 โจรแอบแล้วโจรแอบแอบแอบอืมจับโจรแอบ ปืนตำรวจน้ำพุ่งไกลมากโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วสู้ดุเดือดมากโอ้โห สู้ดุเดือด สู้ดุเดือดมากไปแล้วโอ้โหสงสัยสงสัยโจรจะยอมแพ้แล้ว โจรจะยอมแพ้แล้วอ่ะอ่ะตำรวจแอบ ตำรวจแอบต้นไม้
ไม่ยอม
ตำรวจแอบต้นไม้ตำรวจแอบเอาละตำรวจแอบเอาละสู้แล้วครับนี่โอ้โหเอา
บ๊ายบาย
bye bye ครับทุกค
บ๊ายบาย
น ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้น้องบีน้องบิ๊กด้วยนะครับ bye bye ครับ bye bye ครับขอบ
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
เออ
<laughs> อ้าวบีกินต่อ อ้าวบีกินต่ออ้าวหมดแล้วบีก็หมดแล้ว
โอเค บ๊ายบาย